สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับ ที่รับชมช่องช่างเอ๋ทำได้นะครับ วันนี้ครับ คลิปดีๆ มีประโยชน์มาอีกแล้วครับผม สำหรับต้นทุเรียนนะครับ อายุ 4 ปีนิดๆนะครับ มาดูว่าสวยขนาดไหนนะครับ FC สังเกตดูใบนะครับ เขียวเข้มนะครับ ช่างเอ๋มีวิธีการเคล็ดลับอย่างไรนะครับ มาแนะนำให้ FC ทุกท่านได้ รู้นะครับวันนี้นะครับใครๆที่ปลูกทุเรียนแล้วใช้สารเคมีนะครับ ก็จะ สวยแบบอีกสไตล์หนึ่ง แต่ถ้าใครปลูกด้วยอินทรีย์นะครับไร้เคมีครับไร้เคมีเพื่อสุขภาพของเรานะครับ เราต้องใช้สูตรของช่างเอ๋ทำได้นะครับ โดยการ ใส่ปุ๋ยสูตรพิเศษนะครับ ที่ช่างเอ๋ลงคลิปไว้ หลายคลิปเหลือเกินนะครับให้ FC ทุกท่านที่ติดตามนะครับอัปเดตให้ฟังทุกๆเดือนเลยนะครับ ดูนะครับ ต้นทุเรียน 4 ปีนิดๆนะครับ เขียวเข้มเลยนะครับ ปลอดโรคด้วยนะครับ สังเกตดูนะครับใบแต่ละใบนะครับ จะเขียวเข้มเลยได้ปุ๋ยอะไรนะครับ บางท่านว่าได้ปุ๋ยอะไรครับ อยากรู้คำตอบเหลือเกินนะครับ นี่ครับมาก่อนอื่นเรา จะมาบอกลักษณะการปลูกของช่างเอ๋นะครับเห็นไหมครับช่างเอ๋ไม่ได้พูนดินเลยนะครับ ไม่ได้พูนดิน แต่ว่า ต้องมีการระบายน้ำนะครับบริเวณโคนต้นนะครับ อย่าให้น้ำขังเด็ดขาดนะครับเคล็ดลับการปลูกทุเรียนหมอนทอง หรือทุเรียน พันธุ์ใด ๆ ก็ได้ครับ อย่าให้น้ำขังบริเวณโคนต้นนะครับ แล้วก็ถ้าต้นทุเรียนมีอายุมากขึ้นนะครับ ระบบรากจะแข็งแรงแล้วนะครับ เศษใบไม้เศษอะไรใส่ได้นะครับแต่ช่วงเล็กๆนะครับ เราไม่แนะนำให้เอาเศษใบไม้ใส่นะครับ เพราะว่า จะเป็นเชื้อราต่างๆได้นะครับ ต้นนี้นะครับไม่เคยใส่เชื้อไดโคโนมาเลยนะครับ สามารถเล็ดรอดได้นะครับ เห็นไหมครับ ความสูง 7 เมตรนะครับ อายุ 4 ปีนิดๆเองครับท่านใส่แค่ ปุ๋ยสูตรนี้นะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆดูนะครับ นี่คือปุ๋ยสูตรฉี่หมักนะครับหมักไว้ 1 เดือนนะครับ FC เดี๋ยวจะมาบอกว่าวิธีการใส่อย่างไรนะครับ เอาใส่รอบต้นนะครับ บริเวณใบที่ปกคลุมนะครับ ฉี่หมักนะครับ ของใครก็ได้นะครับ ใส่บริเวณรอบโคนต้นนะครับ คุณสมบัติของฉี่หมักนะครับ ที่เราหมักไว้สาเหตุเราหมักไว้นานๆนะครับ เพื่อ เปลี่ยนฉี่ของเราที่เป็นแอมโมเนียนะครับฉี่ใหม่ๆจะเป็นแอมโมเนียนะครับ ให้เป็นปุ๋ยจุลินทรีย์อย่างดีนะครับ เป็นปุ๋ยหมักอย่างดีที่สุดในโลกก็ว่าได้นะครับ มีสารอาหารต่างๆ มากมาย โดยเฉพาะคุณสมบัติทางยูเรียนะครับยางยูเรีย เทียบกับปุ๋ยเคมีครับ มีคุณสมบัติเหมือนกันนะครับ แต่ว่ามีสารอาหารที่ครบถ้วนดีกว่าครับ ช่วยสลาย เศษใบไม้นะครับ ย่อยสลายให้เป็น ปุ๋ยอินทรีย์ที่ดีที่สุดด้วยนะครับเพียงแค่ใส่ปุ๋ยสูตรชีหมักแค่นั้นนะครับ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับ FC ต้นทุเรียนทำไมสวยขนาดนี้นะครับนี่ เคล็ดลับที่ FC ทุกท่าน ที่ชอบ ปุ๋ย อินทรีย์หรือ พืชปลอดสารนะครับ ให้ดูช่างเอ๋นะครับดูนะครับปลูกท่ามกลางต้นมะพร้าวนะครับ เบียดเสียดกันเลยนะครับ FC ต้นมะม่วงนะครับเห็นไหมครับ แต่ว่า ต้นทุเรียนตัวนี้ก็สูงใหญ่เมื่อถูกแดดก็จะพุ่งครับ แตก ออกสองฝั่งนะครับ ตอนนี้ ต้นทุเรียนนี้นะครับกิ่งก้านจะแตกเฉพาะด้านที่ถูกแดดนะครับ FC พอ เมื่อกิ่งก้านนะครับ ถูกแดดด้านบนนะครับ ก็จะแตกเป็นลักษณะทรงพุ่มนะครับ FC เพราะว่าเราปลูกในพื้นที่จำกัดนะครับ บริเวณสวน หลังบ้านของช่างเอ๋นะครับ บางท่านบอกว่าช่างเอ๋ปลูกแค่ต้นเดียวถ่ายแต่ต้นเดียวครับที่จริงมีหลายต้นนะครับ FC ต้นไหนที่ใกล้บริเวณที่ ช่างเอ๋ได้ถ่ายทำก็จะถ่ายทำให้ FC ได้ดูนะครับตอนนี้ครับแสงเริ่มถูกแดดนะครับกิ่งก้านด้านข้างก็จะออกมานะครับ FC ไม่ใช่ว่าเขาจะไม่ออก ตั้งแต่ปลูกใหม่นะครับพอเขาถูกแดดเขาจะกิ่งก้านขยายออกมาเรื่อยๆนะครับ FC นี่ครับ อายุ 4 ปีนี้นะครับ7 เมตรนะครับความสูง 7 เมตรใบเขียวเข้มเลยนะครับเคล็ดลับง่ายๆนะครับ คือใช้ฉี่หมักของเรา 1.5 ลิตรนะครับโดยบริเวณโคนต้นนะครับ FC แล้วก็ ใช้น้ำ ฉีดเข้าไปนะครับ เพื่อในการ ผสมปุ๋ย ครับผมเดี๋ยวจะปล่อยน้ำนะครับ FC นี่ครับนี่คือน้ำจากน้ำก๊อกนะครับ ลด ช่วงแรงๆนะครับวันเว้นวันนะครับ FC วันเว้นวันนะครับ รับรองว่า ต้นทุเรียนสวยนะครับต้นนี้ ปีที่ 3 ก็ได้กินผลผลิตแล้วนะครับ สำหรับทุเรียนหมอนทองต้นนี้นะครับ ได้ผลผลิตเรียบร้อยนะครับ ปีนี้ปีที่ 4ปีที่ 4จะกำลังจะเข้ามานะครับ ปีที่ 4เข้ามา4 ปีกว่าๆนะครับ ประทานโทษครับ ปีที่ 5 นะครับปีหน้านะครับ เดี๋ยวจะอัปเดตต้นทุเรียนต้นนี้นะครับ ผลผลิตเยอะขนาดไหนนะครับ ดอกเยอะมากครับ ปีที่แล้ว แค่ใส่ปุ๋ยสูตรชีหมักอย่างเดียวนะครับ ปลอดโรคปลอดเชื้อราต่างๆ ได้แน่นอนนะครับ ด้วยปุ๋ยสูตรชีหมักหมักไว้1 เดือนนะครับ FC หมักไว้1 เดือนนะครับบางท่านบอกว่าฉี่หมาได้ไหม ช่างเอ๋แนะนำว่าคงจะไม่ได้นะครับ เพราะว่าฉี่หมาน่าจะเป็นกรดเยอะนะครับ ไม่เหมือนของฉี่มนุษย์นะครับ เพราะว่าเรานะครับกินสารอาหารต่างๆ มากมายนะครับ ที่มีประโยชน์ทั้งนั้นนะครับไม่มีใครที่จะไปกินเศษขยะนะครับ เพราะฉะนั้นเศษอาหารต่างๆ หรือพิษอ่อนๆนะครับ ก็จะขับมาทางฉี่ของเรานะครับ ซึ่งจะมีโปรตีนอะไรหลายๆอย่างครับที่ตับที่ไตขับออกมานะครับ ก็จะเป็นสารอาหาร ที่ดี ของพืชอีกทอดหนึ่งนะครับสังเกตดูครับตอนเล็กๆแล้วครับตอนเด็กๆเราไปฉี่ใส่ต้นพริก หรือไปฉี่ใส่ต้นมะเขือนะครับ ปรากฏว่าพริกมะเขือนี่ดกมาก หรือต้นมะละกอครับ ถ้าใครนำสูตรช่างเอนะครับ สูตรฉี่หมักนะครับ ไปรดต้นมะละกอนะครับ ที่กำลังออกลูกนะครับ รับรองว่าดกดกจนแอนเลยนะครับ FC ใส่แค่ 500 มิลลิลิตรครับ แล้วก็เอาน้ำราดเหมือนกับต้นทุเรียนต้นนี้นะครับ เดือนละครั้งนะครับพอผลผลิตออกนะครับเราไม่จำเป็นต้องใส่นะครับ ทีนี้ออกลูกออกผลแล้วไม่ต้องใส่นะครับ เว้นไว้เลยนะครับสำหรับคนที่ อาจจะรังเกียจนิดนึงนะครับสำหรับคนที่ไม่รังเกียจก็ใส่จนออกลูกออกผลจนได้ผลผลิตเลยนะครับ FC ยังไงก็ คลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ใครที่จะทำตามนะครับช่างเอ๋ทำได้นะครับ เชิญเลยนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามสับกระดิ่งช่างเอ๋ทำได้ด้วยนะครับ คลิปทุเรียนดีๆทั้งนั้นนะครับ FC ทุกท่านมีประโยชน์มากมาย และงานโซลาร์เซลล์นะครับช่างเอ๋ทำได้ครับ สวัสดีครับ ครับโอ้ยสูงสวยมากนะครับนี่ ปลูกเบียดเสียดก็ได้กินนะครับ